ค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่บูธ Bureau Veritas นะคะ ก่อนที่เราจะไปทราบกันว่าวันนี้มีอะไรดีๆมานำเสนอนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับคุณพิพัฒน์ที่อยู่ข้างๆดิฉันค่ะ ขอให้แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ได้ครับ สวัสดีครับ ผมพิพัฒน์นะครับ เป็นเซลล์และ marketing ของทาง Bureau Veritas Certification จำกัดนะครับ
ค่ะ
วันนี้เป็นโอกาสดีครับที่เราทาง Bureau นะครับได้มาออกบูธประชาสัมพันธ์นะครับ
ค่ะ
จุดประสงค์ในงานนี้คือมาให้ข้อมูลให้กับลูกค้านะครับที่ต้องการจะ
ค่ะ
Certify นะครับในระบบไอ
อืม
เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพัน รวมทั้งมาตรฐานอื่น
อ๋อ
ๆ ที่ความต้องการเนี่ยเรายินดีให้ข้อมูลนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
แล้วนอกจากนี้เอ่อ Bureau Veritas เนี่ยนะคะมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะที่เอ่อมีในส่วนของการตรวจสอบ นอกจากจะเป็นในส่วนของเอ่อ security cyber security แล้ว
ครับผมทางเรานอกจากการตรวจของ ไอ เอส โอ ตัว Security แล้วนะครับ ยังมีมาตรฐานอื่นๆ เช่นเอ่อมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง หมื่นสี่ หรือจะเป็น ไอ เอส โอ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเรามีการให้บริการครบวงจรในส่วนของการ training แล้วก็เป็นผู้ตรวจ
ค่ะ
และ Certify ครับ
ค่ะ แล้วสำหรับงาน CDIC ในปีนี้มีอะไรพิเศษนะคะสำหรับคนที่มาเยี่ยมชมบูธ Bureau Veritas ในวันนี้
แน่นอนครับสำหรับคนที่มาเริ่มเยี่ยมชมบูธในวันนี้นะครับ เพียงเรามีคำถามง่ายๆครับนะฮะถามง่ายๆว่าเอ่อ Bureau Veritas ของเรานะครับก่อตั้งแต่ปีอะไรนะครับ ตอบถูกเรามีเรื่องของรางวัลให้นะครับงั้นเรียนเชิญพิเศษสำหรับคนที่เอ่อเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเรา
อืม อา
หรือว่าข้อมูลเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ในด้านหลังก็มีนะครับ
ค่ะ อามี
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ห้าคนแรกที่มารับเป็นโน้ตบุ๊กเป็นสมุดโน้ตบุ๊กพิเศษจากเราไปนะครับ